สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าคีบปอมปอมนั่นเองนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมจะมีอะไรนั้นบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกมาจากกิจกรรมเหวี่ยงให้เข้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะมาช่วยกันแกะเชือกออกก่อนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเด็กๆแกะเชือกออกเลย แกะเชือกออกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ก่อน จากนั้นค่ะ เราจะมาช่วยกันหมุนฝาขวดเปิดออกแบบนี้ ชุบแบบนี้นะคะได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่2ค่ะ จะขาดไม่ได้นั่นก็คือ ปอมปอมสีสันต่างๆนั่นเอง เห็นไหมคะ ปอมปอมสีสันต่างๆนั่นเอง ชิ้นที่3ค่ะ นั่นก็คือที่คีบนั่นเองค่ะ มีที่คีบให้ด้วย นอกจากเรานะคะจะคีบปอมปอมมาใส่ในขวดแล้ว เมื่อเล่นเสร็จเด็กๆต้องช่วยกันเก็บด้วย วิธีเก็บก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่เรายกขวดน้ำขึ้นพร้อมๆกันเด็กๆดูนะ 1 2 3 จ๊ะเอ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง จากนั้นค่ะ ใช้ที่คีบคีบปอมๆกลับมาใส่ตะกร้าเหมือนเดิมเลย เก็บอุปกรณ์ค่ะ ใส่ลงไปในถาดเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ แค่นี้เองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กทุกคนต้องทำได้แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กไปลองทำกิจกรรมกันดีกว่าว่าจะสนุกขนาดไหนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ